ถ้าเราอยากทานยำวุ้นเส้นให้อิ่มอร่อย เครื่องถึงๆเส้นเหนียวนุ่มไม่อืด แนะนำว่าให้ทำทานเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก สูตรในวันนี้ก็เป็นสูตรที่ผมทำทานบ่อยๆ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเช่นเคย ใครอยากได้สูตรเอาไปทำกินทำขายตามผมมาเลยครับ ผมใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับ ให้เรานำมาแช่น้ำก่อน แช่น้ำ5 นาทีครับ พอครบเวลาก็นำขึ้นจากน้ำแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆตามที่เราต้องการเลยครับยำวุ้นเส้นสูตรของผมนี้จะใส่กระเทียมเจียวด้วยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ ตามด้วยกระเทียมตำหยาบ เจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆครับ เจียวไปเรื่อยๆจนสุกเหลืองครับ เราจะใช้กระเทียมพร้อมด้วยน้ำมันที่เราเจียวเนี่ยครับ ไปคลุกกับวุ้นเส้น มันจะเพิ่มความหอมให้ยำของเรา อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะครับนี่นะครับ พอได้เหลืองอ่อนๆประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเข้มปิดแก๊สก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็ไปตักพักไว้ก่อนครับ ตักกระเทียมเจียวออกแล้วเรามาเคี่ยวน้ำตาลกันต่อครับ เคี่ยวน้ำตาลทำน้ำยำนะครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับ เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนครับ จะใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ขี้เกียจแนะนำเป็นว่าเคี่ยวแบบนี้ครับ มันจะได้ความหอม พอเราเคี่ยวน้ำตาลหอมดีแล้วเนี่ยเราจะใส่น้ำปลาลงไปฉ่าด้วยนะครับ น้ำปลาเวลามันโดนความร้อนเวลามันสุกเนี่ยครับ มันจะได้ความหอมครับ มันจะไม่มีกลิ่นคาวครับ เคี่ยวพอขึ้นฟองแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ เคี่ยวไปแป๊บหนึ่งให้พอได้กลิ่นน้ำปลาแต่จมูกครับ พอเดือดขึ้นขอบๆแบบนี้ครับแกะได้เลย เราก็ไปพักรอไว้นะครับ วันนี้นี่จริงๆแล้วเป็นยำวุ้นเส้นทะเลนะครับ แต่ว่าผมจะใส่หมูสับด้วย ผมรู้สึกว่าถ้าใส่เฉพาะกุ้งเฉพาะหมึก มันไม่ค่อยนัวครับ ใส่หมูสับแล้วก็เติมน้ำลงไปพอประมาณครับ หยอกเกลือป่นลงไปเล็กน้อยครับ ผัดรวนหมูให้พอสุกครับ พอสุกพอนะครับ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ เตรียมลวกเส้นลวกกุ้งลวกหมึกกัน ให้เดือดพล่านแบบนี้เลย เราจะลวกวุ้นเส้นก่อนนะครับ วุ้นเส้นหั่นเป็นท่อนตามที่เราต้องการเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เอาพอเส้นมันสุกใส เช็คดูนะครับ ถ้ามันยังขาวขุ่นๆแบบนี้ยังไม่สุกนะครับ ต้องให้เส้นมันสุกใสครับ มันบอกเวลาเป๊ะๆไม่ได้ครับ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ พอเราดูว่าเส้นสุกใสแบบนี้ครับก็ใช้ได้เลย ตักไปพักก่อน พอตักขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราใช้กระเทียมเจียวกับน้ำมันเนี่ยครับ ใส่ลงไปเลยครับ คลุกเส้นไว้เลยครับ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบนะครับ ผมนี่ชอบทานกระเทียมเจียวครับ ผมก็เลยใส่เยอะๆเลย นะครับ มาลวกกุ้งกันต่อครับ กุ้งนี่ผมหั่นเป็นท่อนประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ท่อนนะครับ อันนี้ใครไม่หั่นก็ได้นะครับ วันนี้อยากทานมาเป็นชิ้นแบบนี้ครับ กุ้งนี่แป๊บเดียวครับ พอเปลี่ยนสีพอสะดุ้งครับ ต่อด้วยปลาหมึกครับผมใช้เป็นหมึกกล้วย ปลาหมึกก็ไม่นานนะครับเพราะว่าถ้าเราลวกนานไปนี่มันจะเหนียวครับพอลวกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กกว่านี้นะครับ สำหรับปลาหมึกนี่ผมจะน็อกน้ำแข็งนะครับ ให้มันกรอบเด้งครับ เรามาทำน้ำยำกันเลยครับน้ำตาลกับน้ำปลาที่เราเคี่ยวไว้ น้ำมะนาวครับ น้ำกระเทียมดอง ผงปรุงรสครับผมใช้เป็นพริกสดสับนะครับใช้เป็นพริกจินดาครับ ใครจะตำก็ได้นะครับพริก เส้นที่เราคลุกกระเทียมไว้นะครับมันก็ไม่จับกันเป็นก้อนด้วยครับ หมูสับที่เรารวนไว้ กุ้งครับ ปลาหมึก หอมหัวใหญ่ครับ มะเขือเทศ หอมแดงซอยใช้เป็นหอมแดงหรือหอมแขกก็ได้ครับ กุ้งแห้งครับ ถั่วลิสงทอด น่ากินอีกแล้วครับ ขึ้นช่ายครับ ก็ผักชีนิดนึง เมนูยำนี่ผมจะเน้นขึ้นช่ายนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ยำวุ้นเส้นทะเลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู ข้อดีของการยำวุ้นเส้นทานเองนะครับวุ้นเส้นเนี่ยไม่อืด ทำเสร็จทานเลยได้เส้นเหนียวนุ่มรสชาติได้ตามที่เราต้องการครับ สำหรับถาดนี้จานนี้นะครับลงตัวทุกอย่างครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ